สวัสดีครับนี่ครับ ที่อยู่ในมือผมเนี่ยเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับอ่าเรียกว่าเป็นพระที่สร้างหลังปี สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นพระที่ นำส่วนผสมของพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับที่แตกชำรุดนะฮะซึ่งพระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ย ก็จัดสร้างโดยท่านเสมียนตาด้วงนะครับโดยการได้รับ เนื้อมวลสารนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าวัตถุนะครับจาก สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี นะครับเปิดกูเมื่อปี สองพันห้าร้อย นะครับแต่ว่ามีพระจำนวนมากที่แตกหักชำรุดแล้วจับตัวเป็นก้อนนะครับทางวัดจึงเก็บ เนื้อพระเหล่านี้ไว้นะครับแล้วก็ นำมาจัดสร้างนะครับเป็นพระเครื่องใหม่อีกครั้ง นะฮะเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับจำนวนการจัดสร้างเนี่ยทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน องค์ นะครับแล้วก็แบ่งให้เช่าบูชาเนี่ย แปดหมื่นสี่พัน องค์ นะฮะแล้วก็บรรจุกุเนี่ย นะครับที่วัดใหม่อมตะรส แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับและนี่คือ หนึ่งในพระที่ ถูกบรรจุกุนะครับเรียกว่าสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะปี ศูนย์เก้า พิมพ์ใหญ่กุน้ำนะครับ ก็คือเป็นพระที่ บรรจุอยู่ในบริเวณหลุมลูกนิมิต นะฮะแล้วทีนี้พอน้ำท่วม นะครับก็เลยปรากฏคราบนะฮะเกาะติดอยู่ตามองค์พระครับเนี่ยเรามาดูเนื้อพระกันก่อนนะครับลักษณะพิมพ์พระเนี่ยต้องบอกเป็นพระ บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับก็จะมีเส้นชายจีวรจากข้อศอกแขนด้านซ้ายนะครับไปจรดที่เข่าด้านซ้ายขององค์ท่านนะครับเนื้อพระเนี่ยเอกลักษณ์ในบางขุนพรหมชัดเจน นะครับบล็อกแม่พิมพ์เนี่ยนะครับอาจจะ ไม่สวยงามไม่เด่นเท่าวัดระฆังนะครับแต่ว่า คุณภาพเนี่ยได้แน่นอนนะครับ ดูครับ ต้องบอกว่า เนื้อหานี่ จัดจ้านมาก นะครับจัดจ้านมาก เนี่ยนะครับดูง่ายครับ นี่แหละครับ เนื้อพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เนี่ยฮะ องค์นี้ก็เรียกว่าเปิดให้เช่าบูชานะครับใครที่สนใจอยากได้ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับส่วนใครที่ ชอบนะฮะแล้วก็ ตั้งใจอยากศึกษาเรื่องพระเครื่องนะครับ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะกดใจให้กัน นะครับจะได้เข้ามาดูเข้ามาศึกษาพระสมเด็จนะครับทั้งวัดระฆังบางขุนพรหม นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกันไว้แล้วก็กดใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม